ต่อให้คนทั้งโลกไม่เชื่อว่าเราทำได้ แต่ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ เราฝึกได้ เราพัฒนาได้ เราก็จะทำมันได้ ความล้มเหลวมีสาเหตุ ความสำเร็จก็มีเงื่อนไข ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้เราต้องมาดูว่าเงื่อนไขในธุรกิจนี้มีอะไรบ้าง
สร้างแรงบันดาลใจให้คุณเป็นคนใหม่ในเวอร์ชันที่ดีกว่ากับ BetterMaker Podcast สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BetterMaker Podcast ครับ วันนี้ Better Maker ของเราเป็นสาวสวยมากความสามารถ อยากรู้จักเขาแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันเลยครับ สวัสดีครับพี่พิชา
สวัสดีค่ะน้องแพม
เดี๋ยวให้พี่พิชาแนะนำตัวหน่อยครับ
โอเคนะคะ ก็ชื่อพิชามนดวงใจนะคะ ชื่อเล่นชื่อพิชาค่ะ ปัจจุบันก็เป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับมรกต2ผู้สถาปนานะคะ แล้วก็มีชิปคู่แล้วนะคะ แล้วก็มีเป็นแม่แมว6ตัว
แม่แมว6ตัวโอ้โห
ใช่
ใครเป็นทาสแมวต้องฟังนะครับ อยากรู้ว่าแล้วก่อนเข้ามาเจอธุรกิจ Amway เนี่ยพี่พิชาทำอะไรมาบ้างครับ
ค่ะ โอ้ทำมาหลายอย่างเลยครับแทมเป็น AE Account Executive นะคะ
ครับ
ก็ตอนนั้นดูแลในเรื่องของ Spa Association of Thailand เนาะเป็น
สปา
magazine รุ่น magazine อยู่ใช
อ๋อ magazine ครับผ่ม
ก็ดูแลเรื่อง content เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับองค์กรแบบของความสวยความงามนะครับ แล้วก็มาเป็น Sales Manager นะคะ แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยก็ทำด้านแปลภาษาด้วย
ครับ
ทำเบื้องหลังภาพยนตร์
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้นับไม่ถูกเลยครับเริ่มทำมาเยอะมากครับผม
<laughs> เริ่มนับไม่ถูกละใช่แล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยก็จะเหลือทำไปเต็มเวลาเนาะแล้วก็ทำ personal color coaching นะคะแล้วก็ทำรับงานล่ามบ้างเป็นบางเวลาครับผม
โอเคเรียกว่าได้ว่าทำ Amway เป็น full time เลย
ใช่แล้ว
เยี่ยมเลยครับอ่ะกลับมาเข้าเรื่องธุรกิจ
ค่ะ
อยากรู้พูดถึงโอกาสทางธุรกิจที่แบบว่าเปลี่ยนชีวิตพี่พิชาแล้วเนี่ยเข้ามาในธุรกิจ Amway ได้ยังไงครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีเพื่อนนะคะก็คือมาชวนนะคะแนะนำสินค้านะคะเราก็รู้สึกว่าเราเคยเห็นการสาธิตสินค้าเรารู้ว่าสินค้าดี
ครับ
เราเคยไปฟังแผนธุรกิจเราก็รู้สึกว่าแผนธุรกิจดีแต่ตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจว่าแล้วมันเกี่ยวกับเรายังไง
คือก่อนหน้านี้มีคนมาชวนแล้วแต่รู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรา
ใช่ จริงๆเพื่อนก็ติดตาม
ครับ
นะคะแต่ว่าเราก็ติดเหมือนกันติดขี้เกียจ <laughs> เพื่อนติดตามแต่เราติดขี้เกียจแล้วเขาไม่รู้เหมือนกันเพื่อนก็อาจจะยกเลิกไปก่อน
ครับ
นะคะแล้วก็รู้สึกอ้าวเพื่อนไม่ทำแล้วหรอโอ๊ยสบายจังเลยงั้นก็ไม่ต้องไปแล้วมั้ง
อ๋อ
ก็จบไป ค่ะจนมาถึงรอบเนี้ยรอบสุดท้าย
ครับ
แล้วท้ายสุดหลังจากรอบนี้เสร็จปุ๊บไม่เคยมีใครมาชวนทำไมเวอีกเลย โชคดีมาก
ครับ
นะคะไม่งั้นอาจจะไม่มาอยู่ตรงนี้
อ๋อแล้วรอบนี้เปิดใจได้ไงฮะ
อ่ะ จริงๆอ่ะก็ต้องเป็นลูกพี่ลูกน้องค่ะพาไปเจอกับเพื่อนแปลกหน้าคนหนึ่ง
ครับ
ไปเจอแล้วก็ได้พูดคุยแล้วก็ด้วยความที่รู้สึกว่าเราเป็นคนที่ชอบคุยกับคนอยู่ละเรียนรู้กับคนอยู่แล้วนะคะก็เลยพูดคุยกันถามมาเหมือนเจอแทมอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอ่ะตอนนี้แทมทำอะไรอยู่
ครับ
แล้วเพื่อนคนนี้เขาก็บอกว่า เพิ่งกลับมาจากไต้หวัน อย่างเงี้ยค่ะก็ถาม
ไปเที่ยว
อ้าวไปเที่ยวหรออะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะเขาตั้งใจจะไปเรียนหมอแล้วก็แล้วเดี๋ยวกลับไปเมื่อไหร่เขาก็บอกไม่กลับแหละ
<laughs> ครับ อ๋อ
อ้าวไม่กลับแล้วทำอะไรอ่ะอยู่ที่เมืองไทยถามว่าจะทำอะไรเขาบอกทำธุรกิจแอมเวย์
เฮ้ย
อ้าวแล้วหมออ่ะเขาก็บอกว่าอ๋อ ก็รู้สึกว่าหมอไม่ตอบโจทย์ชีวิตแล้วเราก็บอกยังไงนะไหนคุยกันหน่อย
อ๋อ
อะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นก็เลยรู้สึกว่ามีคำถามคำหนึ่งนะคะที่คุยกันเพราะเราอะเคยเจอแอมเวย์มาก่อน
ครับ
เราก็เลยบอกเพื่อนคนนั้นซึ่งปัจจุบันเป็นสามี
อ่า
นะคะ เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยใจเย็นๆ
ครับ
นะคะแอมเวย์เรารู้จักสินค้าเรารู้จักเฮ้ยแผนก็ดีเป็นธุรกิจที่ดีแต่จะให้เลือกแอมเวย์โดยที่ไม่เลือกความฝันเดิมของตัวเองเนี่ยนะมันเกิดอะไรขึ้น
อืม เออ เออ
ก็เลยคุยกันประมาณ 2-3 ชั่วโมงแต่มันมีคำพูดที่สะกิดใจนะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยพิชเคยคิดไหมว่าวิถีชีวิตที่ต้องการเป็นยังไง
ครับ อืม
แต่ก็
วิถีชีวิตที่ต้องการเป็นยังไง
ใช่ เราก็บอกว่าวิถีชีวิตที่ต้องการหรอนี่ไงเดี๋ยวเราเรียนจบ
ครับ
เดี๋ยวเราก็ทำงานเดี๋ยวเราก็เก็บเงินเดี๋ยวเราก็ทำธุรกิจให้มันแบบสักอย่างนึงแล้วก็หยุดทำแล้วก็เที่ยวรอบโลก
อืม ครับ อืม
อะไรประมาณนี้เนาะแบบเด็กๆนะคะ
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้ถามว่า life แบบคือ career path ไม่ได้ถามว่าอยากทำงานอะไรแต่ถามว่าอยากได้วิถีชีวิตแบบไหน
ครับ อืม
มันก็เลยเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยมีใครตั้งคำถามนี้มาก่อนก็เลยพยายามหาคำตอบค่ะ
อืมเพราะมันเปลี่ยนเลยนะเพราะว่าจริงๆส่วนใหญ่เราจะถามว่าจบมาทำงานอะไรดี
ใช่ ใช่
ทำงานอะไรดีได้เงินเยอะๆ
ใช่
แต่นี่คืออยากได้วิถีชีวิตแบบไหน
ใช่แล้วตอนนั้นก็คือแบบเป็นคนที่จริงๆก็มีอีโก้นิดหน่อย
ครับ
เราก็รู้สึกว่าก็เดี๋ยวทำงานเดี๋ยวก็ต้องโตแหละคือตอนนั้นเราก็เด็กมากเราก็ไม่ได้เข้าใจชีวิตมาก
เออ ครับ ฉันทำงานฉันต้องรวยแน่ๆ
อะไรแบบนี้แหละแล้วเราก็ตอนนั้นก็ทำงานเยอะด้วยนะเป็นคนขยันด้วยเราเชื่อว่าขยันไม่อดตายหรอกอย่างเงี้ย
อ่า ครับ อืม อืมอืมก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เข้ามาในธุรกิจ Amway
ใช่เป็นจุดเริ่ม
จากการเอะใจว่าทำไมเขาถึงแบบว่าจากเส้นทางหมอแล้วเปลี่ยนมาเลือกธุรกิจ Amway เลย
ใช่
อืมและจุดที่แบบว่าตัดสินใจแบบฉันจะจริงจังและฉันจะเอาให้ได้ฉันจะ ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้คืออะไรครับพี่ๆครับ
ก็จริงๆต้องบอกว่าโชคดีมากๆเลยจริงๆก็ต้องบอกนะว่าความโชคดีมันเกิดจากการที่เราเนี่ยเป็นคนหิ้วง่าย
ครับ
หิ้วง่ายรู้จักไหม
ช่วยไปไหนก็ไป
ชวนไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆจุดเปิดใจเนี่ยคือพี่เชื่อว่าคนเราไม่สามารถตัดสินใจทำหรือไม่ทำอะไรที่เราไม่รู้จักมันจริงๆ
อืม ครับ
เราก็เลยเป็นคนที่ไม่ได้ตัดสินแอมเวย์ก่อน
อืม
ก็ลองไปดูให้มันเห็นจริงๆนะคะก็เลยศึกษาค่ะก็เลยตามไป center ตามไปงานใหญ่ตามไปทุกที่เลยถ้าชวนทำ
ครับ คือไปดูได้แต่ไม่ทำนะ
ไปดูได้แต่ว่าทำไม่ทำเดี๋ยวเรื่องของเรา
เดี๋ยวคิดอีกทีเออเออ
เดี๋ยวคิดเองเดี๋ยวคิดเองอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะเราเป็นคนแบบขอมั่นใจก่อน
ครับ
นะคะแต่พอไปเห็นเนี่ยจุดเปิดใจจริงๆเลยคือเอาจริงๆนะชอบมีอยู่2เรื่องเรื่องแรกเนี่ยคือชอบเรื่องปรัชญาแนวคิดธุรกิจแอมเวย์เลย
อืมยังไงครับช่วยขยายนิดนึง
คือต้องบอกงี้เนาะว่าพี่เป็นลูกเจ้าของกิจการ
ครับ
คือรู้สึกอยู่แล้วเราไม่ได้อยากเป็นลูกจ้างตลอดชีวิต แล้วเราก็อยากเป็นเจ้าของธุรกิจแต่เราก็อยากเป็นเจ้าของธุรกิจที่สามารถช่วยเหลือคนได้จริงๆไม่เอาเปรียบคน
อืม
อะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีจริงๆหรอธุรกิจที่มันไม่เอาเปรียบผู้คนเปิดโอกาสให้กับคนได้จริงๆ
อืม
สร้างคุณค่าแล้วก็ส่งต่อให้กับคนได้จริงๆนะคะแล้วก็เฮ้ยมันมีจริงๆหรอสินค้าที่สามารถเขาเรียกว่ารักษาสิ่งแวดล้อมคิดถึงผู้บริโภค
ครับ
แก้ปัญหาผู้คนได้แบบจริงๆเพราะพี่เป็นนักการตลาดด้วย
อืม อืม ครับ
พี่ก็รู้สึกว่าดีเนี่ยใครก็พูดได้
อืม
อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยเข้าไปศึกษานะคะแล้วก็ รู้สึกชอบเรื่องราวตรงนี้
ครับ
เรื่องราวของปรัชญาเนาะก็มีเรื่องของการเป็น owner ก็คือสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองได้จริงๆด้วยเงินลงทุนแค่900ตอนนี้ใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าโหมันได้จริงๆหรอ
อืม ครับใช่
แล้วความสำเร็จเนาะช่วยเหลือแบ่งปัน
ครับ
ความสำเร็จในธุรกิจเนี้ยถ้าเราจะสำเร็จมากขึ้นมันเกิดจากการที่เราต้องช่วยให้คนอื่นสำเร็จก่อน
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเราก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งที่เข้ามาเห็นสัมผัสผู้คนแล้วก็เฮ้ยมันเป็นแบบนั้นจริงๆอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นธุรกิจที่ยุติธรรม
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เป็นโอกาสที่เท่าเทียม ก็เลยรู้สึกชอบเพราะว่าพี่เป็นคนเรียนไม่เก่ง
อืม ครับ อืมพี่พีเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ไหมคือใช่ใช่เพราะว่าเราก็รู้สึกว่างานบางงานเนี่ยมันแพ้ทางกันตั้งแต่เริ่มต้น
โอ้โหครับ
ใช่ไหมอย่างเงี้ยคือเรา
เนี่ยครับ
จบมหาลัยไหนจบเกรดเท่าไหร่อะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นจุดวัดว่าใครคนหนึ่งจะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้หรือเปล่า
ครับ อืม ครับ
อะไรเงี้ยก็เลยประทับใจตรงนี้อันนี้คือข้อแรก
โอเคครับโอ้โหเยี่ยมแล้วข้อ2ครับ
ก็เป็นจุดที่ตัดสินใจลงมือทำเลยไปงานรับเข็มน่าจะเป็นเพชรบริหาร
อืม ครับ
นะคะก็ไปก็ยังตอนไปก็เฉยๆเนาะหิ้วง่ายหิ้วง่ายนะคะก็ไปก็เฉยๆแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวลองไปดู
ครับ อืม
นะคะตอนเขาเดินพรมแดงอะไรเนี่ยยังไม่อินมาก
อืม
เหมือนเราไปดูดาราที่เราไม่อินอ่ะ
ครับ
เราก็โอเคแหละนะคะแต่ว่าประทับใจก็คือตอนที่เขาขึ้นไปขอบคุณคุณพ่อคุณแม่
อ่า อืม
ด้วยความที่พี่เนี่ยเป็นคนเชียงใหม่แล้วก็มาเรียนในกรุงเทพ
ครับ
นะคะตอนนั้นเนี่ยที่บ้านไม่เห็นด้วยที่จะให้มาเราก็รู้สึกว่าเราต้องพิสูจน์ตัวเอง
อืม ครับ
แล้วเราอยากให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาสบายใจนะเราดูแลตัวเองได้แล้วก็อยากรีบตอบแทนเขาให้เร็วอยากให้เขาภูมิใจ
อืม ครับ
นะคะก็ไม่รู้นึกภาพไม่ออกว่าจะมีงานไหนที่เราทำสำเร็จแล้ว เกียรติที่เราได้รับเนี่ยจะส่งถึงไปให้ถึงพ่อแม่ได้ด้วย
อ
แล้ววันนั้นเราก็ได้เห็นจากงานรับเข็มเพชร
ื ม ว้าว
ก็เลยรู้สึกว่าโหนี่แหละคือสิ่งที่ตามหา
ครับ อืม
อยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับเกียรตินี้
โอ้โห นั่นคือจุดเริ่มต้นที่รู้สึกตัดสินใจทำและ
ใช่
ลุยเลยโอเคแล้วพอเริ่มต้นจริงๆล่ะครับพี่พีว่าแบบมันเป็นยังไงบ้างตอนเริ่มต้น
ครับ จริงๆตอนเริ่มต้นก็อาจจะเหมือนหลายๆคนนะ <laughs> คือเรารู้สึกว่าแน่นอนงานทุกงานมันมีอุปสรรคปัญหาหมด
ครับ อืม
พี่ก็รู้สึกว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยก็ ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยศึกษาเข้า center นะแต่ตอนตัดสินใจเนี่ยก็คือทำงานประจำแหละ
ครับ
ค่ะก็ทำงานควบคู่กับงานประจำนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเนี่ยไม่มีเลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทำ3งาน
สามงาน
แอมเวย์เป็นงานที่4
แอมเวย์คืองานที่สี่
ใช่ ก็รู้สึกว่าใช่ก็รู้สึกว่าเราไม่มีเวลา
เยอะมาก อืม
นะคะแล้วก็ ด้วยความที่พอตัดสินใจทำธุรกิจเนี่ยก็บอกที่บ้านจำได้ไหมที่บ้านอยากให้ไปทำช่วยงานที่บ้าน
ครับ
เราบอกพ่อว่าเราจะทำธุรกิจนะ
อืม
พ่อก็ตัดเงินเลย
อืม อ๋อตัดเงินเลย
ตัดเงินเลยนะคะก็เราก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนะคะตอนนั้นก็ไม่ได้มีเงินเยอะมากนะคะไม่มีเวลาแล้วก็เพื่อนก็ไม่ได้เยอะเพราะว่าย้ายโรงเรียนบ่อย
ครับ ครับ อืม ครับ
อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็คุณพ่อไม่เห็นด้วย
อ
อันนี้ก็คือค่อนข้างจะเฮิร์ตเพราะว่าเราก็อยากสำเร็จเพื่อเขา
ื ม ครับ อืมไม่มีเวลาที่บ้านไม่เห็นด้วยเพื่อนไม่เยอะ
อืม อืม อืม
โอ้โหนี่จริงๆถือว่าเป็น
ครบแพ็กเกจ
คน ครบแพ็กเกจใช่ที่คนส่วนใหญ่ตอนเริ่มต้นเขารู้สึกแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่
แล้วมัน overcome ตรงนี้ยังไงได้บ้างครับพี่
คือตอนนั้นเอาเป็นว่า สิ่งที่คิดก่อนละกันพี่อาจจะ
ครับ
พอเราใช้เวลาจนเรามั่นใจอะว่าธุรกิจเนี้ยงานเนี้ยมันสามารถตอบโจทย์ทุกอย่างที่เราต้องการได้พี่ก็เลยเลือกจัดลำดับความสำคัญก่อน
จัดลำดับความสำคัญ
ใช่คือพี่รู้สึกว่า วิธีคิดสำคัญ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าเนี่ยไม่มีเพื่อนทำไม่ได้หรอก
อืม
ไม่มีเงินไม่มีเวลาทำไม่ได้หรอก
ครับ
นะคะแต่พี่รู้สึกว่าถ้าเราตั้งใจที่จะทำงานเนี้ยให้สำเร็จเพราะว่ามันตอบโจทย์ชีวิตเราค่ะ
อืม
นะคะก็เราลองเปลี่ยนมุมมองของคำถาม
ครับ
ไม่มีเงินเราทำอะไรได้บ้าง
อืม
ไม่มีเวลานะเราไม่มีเวลานะบอก upline เลย
ครับ
เราไม่มีเวลานะเรายุ่งมากเรายุ่งจริงๆนะคะเราทำอะไรได้บ้าง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะที่บ้านไม่เห็นด้วยเราทำอะไรได้บ้าง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันมีสิ่งที่เราทำได้อยู่แล้วเพราะส่วนใหญ่คนชอบคิดว่าแอมเวย์ต้องการเวลา
อืม ครับ
ทั้งที่แอมเวย์ก็ไม่ได้บอกเลยว่าต้องการเวลาเยอะจากเรา
ไม่ต้องการ8 ชั่วโมง
ไม่ได้ต้องการ8 ชั่วโมง
ครับ
ใช่อะไรเงี้ยก็เริ่มรู้สึกว่าจัดการเวลาจัดการการเงินของตัวเองส่วนเรื่องที่บ้านเนี่ยพี่รู้สึกว่าหลายคนนะคะพอคนรอบตัวไม่เห็นด้วยแล้วเราหน่อย
อืม
เราหน่อยก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยไหม
ครับ
อะไรเงี้ยถ้าอยากให้เขายอมรับเราก็ยิ่งต้องประสบความสำเร็จหรืออย่างน้อยๆเป็นคนที่ดีขึ้น
อืม
คนส่วนใหญ่เวลาพ่อไม่เห็นด้วยทำไงเถียง
เถียง อืมพ่อไม่เข้าใจหรอก
ไม่เข้าใจหรอกอะไรอย่างเงี้ยใช่นะคะก็แต่เราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไร
เออ ครับ
เราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเรากลับบ้านบ่อยขึ้น
อืม
เรา กอดเขามากขึ้นเรามีความสุขมากขึ้นที่สำคัญเราเป็นคนที่ ขอบคุณนะสิ่งที่เราเจอนั้นเวลาเราชอบว่าเราได้เรียนรู้อะไรใหม่เรามีเพื่อนดีๆมากขึ้นเราก็กลับไปเล่าให้เขาฟังคือพี่เชื่อว่าคนรอบข้างที่รักเราทุกคนอ่ะเขาอยากสนับสนุนเราทั้งนั้นเลย
อืม ครับ อืม อืมจริงจริงจริง
ถูกไหมแต่เขาไม่เข้าใจเขาอาจจะแค่เป็นห่วง
ครับ
ก็เลยไม่เห็นด้วยแต่พอเขารู้ว่าเรามีเพื่อนที่ดี
อืม ครับ
นะคะก็มีคนสอนแนวคิดเราดีๆเขาก็เริ่มยอมรับแต่ว่ามาเปิดใจจริงๆก็อาจจะตอนที่เรามีความสำเร็จเพิ่มมากขึ้น
แล้วเวลาล่ะครับพูดถึงตอนนั้นพี่พิชาทำ4งาน
ใช่แอมเป็นงานที่4
เอาไปเป็นงานที่4ก็คือบางคนอาจจะบอกโอ้ฉันทำงานเดียวฉันก็ไม่ไหวแล้วพี่พิชาทำถึง3งานอยู่แล้วแล้วมีแอมเวย์เป็นงานที่4จัดเวลายังไงครับ
จริงๆมันต้องจัดวิธีคิดก่อน
อืมไม่ได้จัดเวลาจัดวิธีคิดก่อน
ก่อนจัดเวลาจัดวิธีคิดก่อนเพราะถ้าเราทำงานแอมเวย์เป็นงานที่2ที่3เนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยแหละพลังชีวิตก็ตกแหละ
ครับ อืม ครับ
นะคะแล้วเมื่อไหร่ที่เราเหนื่อยเนี่ยเราก็จะถ้าเราไม่จัดลำดับเขาเรียกว่าจัดลำดับความสำคัญ
ครับ
ให้แอมเวย์มันเป็นที่1ก่อนว่าเราจะเลือกทำธุรกิจนี้เราจะเลือกประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ละนะคะเราก็จะรู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเหนื่อยเราท้อ
อืม อืม
เราก็จะตัดแอมเวย์ออกจากชีวิตก่อนเลย
ครับถ้าเราไม่เลือก
ถ้าเราไม่เลือกใช่ตอนนั้นก็เลยเลือกแล้วว่าจะสำเร็จนะครับก็เลยแล้วจริงๆอะแอมเวย์ไม่ได้ใช้เวลาเยอะ
อืม ครับ
ก็เลยแล้วก็เข้าใจอีกอย่างหนึ่งว่าตอนนั้นที่ทำ3งานเพราะว่าอยากมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น
อืม
<laughs> ถูกไหมแต่ถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มมากขึ้นทำงานที่4ทำงานที่5ถามว่าเป็นไปได้ไหม
โอ้ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่มีเวลาละไม่งั้นก็ไม่ต้องนอนละนะเป็นแวมไพร์
ไม่งั้นต้องไม่ต้องนอนแล้ว อืม ครับ
อะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าถ้าเราต้องการเนี่ยเราก็ค่อยๆตัดอันอื่นออก
อืม
แล้วก็ใช้แค่เศษเวลา
ครับ
วันที่เราเข้าใจธุรกิจนี้จริงๆอะครับมันไม่ได้ใช้เวลาเยอะเลย
อืม
อะไรเงี้ยงานเดิมเราก็ทำให้ได้ดี
ครับ
อะไรเงี้ยครับแต่ว่าบางงานที่เป็นงานเสริมพี่ก็ค่อยๆลด
ครับ
แล้วก็จัดเวลาให้แอมเวย์มากขึ้น
อืม
แล้วรายได้ในธุรกิจแอมเวย์ก็เริ่มกลับมา support มากขึ้น
ครับ
เราก็เริ่มตัดออกทีละอย่างออกทีละอย่างจนเหลือแอืมเวย์อย่างเดียว
อ ม โอ้โหสุดยอดหมายความว่าจริงๆแล้วในตอนเริ่มต้นเนี่ยเราสามารถใช้เวลาแค่วันละ 2-3 ชั่วโมงในการสร้างธุรกิจ
ใช่
Amway
ใช่
ซึ่งในอนาคตมันอาจจะขึ้นมาเป็นรายได้หลักของเรา
ใช่
ได้เลย
ใช่
บางทีมีปัญหาท้อบ้างเหนื่อยบ้างแบบโอ๊ยเหนื่อยใจจังเลย
อืม อืม
ดาวจังเลย
อืม
เราก้าวผ่านตรงนั้นยังไงได้บ้าง
จริงๆพี่ว่าบรรยากาศช่วย
บรรยากาศ
ใช่เขาบอกว่าเราไม่สามารถให้อะไรที่เราไม่มีได้ เราไม่มีเงินเราให้เงินไม่ได้
อืม ครับ
เราไม่มีปัญญาเราให้ปัญญาใครไม่ได้เราไม่มีความรู้เราให้ความรู้ใครไม่ได้
ครับ อืม
แต่เวลามาใน center เนี่ยเรารู้สึกว่าคุณทำได้
ครับผมขอบคุณครับ
นึกออกไหมเราเหนื่อยมากเลยแต่แบบฉันทำได้
ทำได้ เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราไม่มีกำลังใจเราเหนื่อยขนาดนั้นน่ะทำไมเรายังให้เขาได้นะแต่ทุกครั้งที่เราให้เขาอะเราเหมือนเราบอกตัวเอง
อืม อืมพลังเราเพิ่ม
ว่า พลังเราเพิ่มเพราะฉะนั้นอย่าห่างบรรยากาศ
ครับอืมสำคัญมาก
ใช่
โอ้โหอันนี้จริงอันนี้จริงเพราะว่าเหมือนพลังงานมันคือเป็นสิ่งที่ติดต่อกันได้นะ
ใช่
เออโอเคก็คือถ้าสมมุติว่าดาวเอาตัวเองมาอยู่ในบรรยากาศ
ห้ามห่างบรรยากาศ
ห้ามห่างบรรยากาศ
แค่นั้นเลย
โอเคครับผมอยากรู้ว่าเท่าที่ฟังประวัติของพี่มาเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่แบบมีผลลัพธ์ดีเลยแหละในธุรกิจ Amway
ครับ
สมมติเพื่อนใหม่เนี่ยเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วอะไรที่เขาสามารถทำได้บ้างที่เขารู้สึกว่าสามารถเร่งให้เขามีผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นหรือว่าเนี่ยคือสิ่งที่พี่เรียนรู้และอยากจะส่งต่อให้กับเพื่อนๆที่กำลังทำอยู่
พี่รู้สึกว่างานทุกงานมันมีเงื่อนไขความสำเร็จอยู่
ครับ
ถูกไหมถ้าเราอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติเราก็ต้องฝึกเยอะ
อืม
ถูกไหมเราอยากเป็นมืออาชีพด้านไหนเราก็ต้องฝึกเยอะ
ครับ
พี่รู้สึกว่าความเป็นมืออาชีพสำคัญ
อืม
เขาบอกว่าความล้มเหลวมีสาเหตุความสำเร็จก็มีเงื่อนไข
อ
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้เราต้องมาดูว่าเงื่อนไขในธุรกิจนี้มีอะไรบ้าง
ืม ครับ
นะ
อืม
สมมติเราเลือกแล้วเราก็ค่อยกลับมาดูว่าเราเชื่อหรือยัง
ครับ
เชื่อถึงเลือกใช่ไหม
อืม
แล้วเลือกก็เพราะเชื่อใช่ไหม
ครับ
ที่เหลือก็กลับมาดูเขาบอกว่าเราไม่สามารถหาเงินจากสิ่งที่เราไม่รู้ได้
อืมจริง
ถูกไหมเพราะฉะนั้นพี่ว่าธุรกิจนี้มัน simple ก็คือเรียบง่ายมากๆเราแค่รู้ว่าแผนการตลาดดียังไง
ครับ ครับ
สินค้าดียังไงพี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบเรียนรู้เรื่องพวกนี้มากบริษัทดียังไงธุรกิจนี้ดียังไงเป็นโอกาสที่ดีกับผู้อื่นยังไง
อืม ครับ อืม
อย่างเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าถ้าเราสามารถหาความเชื่อในเรื่องพื้นฐานเหล่านี้ได้ แล้วก็ส่งต่อเรื่องราวแบบนี้ได้เร็วเท่าไหร่
อืม
ชัดเจนเท่าไหร่มืออาชีพได้เร็วเท่าไหร่เราก็จะมีผลลัพธ์กับธุรกิจนี้ได้เร็วขึ้นเท่านั้น
โอเคเยี่ยมเลยครับอ่ะแล้วเมื่อกี้เห็นมีบอกว่าเป็นล่ามแปลภาษาด้วย
ครับผม
วันนี้ผมเลยมี mission พิเศษมาให้กับพี่พิชาครับ
ครับ
เราจะมีคลิปนะครับ1 นาทีเต็มแล้วเดี๋ยวให้พี่พิชาแปลให้ฟังสดๆตรงนี้เลยทุกคน
โอเคค่ะ
มา
Everyone the right to work and to achieve, to become whatever their vision and efforts can make them.
Freedom is something you can only have for yourself when you are in turn willing to give it to another person. Amway is an opportunity for people from all walks of life, rich or poor, young or old, black or white. We don't care what your education level is, where you come from. We said we wanted to build a business that anybody could start because we believed that most people, given a chance, would do something with it.
Let's give everyone this shining golden opportunity.
ก็เมื่อกี้ก็เป็นคลิปนะคะที่2ผู้สถาปนานะคะลิชกับเจเนี่ยได้เคยกล่าวไว้นะคะก็เขาบอกว่าให้คนเนี่ยได้มีโอกาสในการทำงานนะคะแล้วก็บรรลุเป้าหมายนะคะตามวิสัยทัศน์และความพยายามของตัวเองนะคะเขาบอกว่าอิสรภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะได้มาก็ต่อเมื่อเรายินดีที่จะมอบให้กับผู้อื่นก่อนนะคะแล้วก็
อืม
Amway เนี่ยเป็นโอกาสของคนทุกคนไม่ว่าจะรวยหรือจนนะคะหนุ่มสาวหรือว่าสูงวัยไม่ว่าเราจะสีผิวไหนนะคะแล้วก็เราไม่ได้สนใจว่าระดับการศึกษาของคุณจะเป็นยังไงหรือคุณจะมาจากไหนนะคะเราพูดเสมอว่าเราต้องการสร้างโอกาสทางธุรกิจที่ทุกคนสามารถเริ่มต้นได้
อืม
นะคะเพราะว่าเขาเชื่อว่าถ้าผู้คนเนี่ยได้รับโอกาสเขาเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะทำบางสิ่งบางอย่างกับมันเพราะฉะนั้นมาส่งมอบโอกาสที่เปล่งประกายและล้ำค่านี้ให้กับผู้คนกัน
ว้าว ว้าวโอ้โห standing ovation สุดยอดครับโอ้โหแปลได้ดีมากนะครับแล้วก็คลิปคือแบบว่าพูดมาแบบตื่นเต้นมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็เป็นเรื่องน่าจะเป็นเรื่องโอ้โหแบบชัดเจนนะคะในเรื่องของการส่งต่อ
ครับ อืม โอ้โห
พี่ก็ชอบมากๆเลย
เยี่ยมเลยซึ่งจริงๆแล้วได้ข่าวว่าจริงๆแล้วพี่พิชามีโอกาสได้ร่วมงานกับ Amway ด้วยในการแปลเป็นล่ามใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็มีโอกาสหลายๆครั้งค่ะก็ได้รับเกียรติจากบริษัทหลายๆครั้ง
ว้าวอยากให้แชร์สักนิดนึงแบบว่าความประทับใจในการที่แบบว่าเราได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับทาง Amway เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆโหมีเยอะมากเลยอะน้องแทมจริงๆประทับใจในทุกภาคส่วนเลยประทับใจตั้งแต่สตาฟนะคะประทับใจตั้งแต่ผู้บริหารนะคะเราได้เห็นเบื้องหลังการทำงานเนาะแต่ถ้าต้องเลือกมาสักหนึ่งอีเวนต์นะคะหนึ่งเรื่องเนี่ยน่าจะเป็นตอนที่มีโอกาสนะคะไปร่วมงาน
ครับ อืม ครับ
Passionista ที่ปูซานนะคะเป็น International Film Festival ใช่
ครับ ออกไปที่ปูซานเลย ว้าว
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขามี Executive Party
ครับ
นะคะก็มีโอกาสได้ ร่วมงานนะคะกับ Gen 3 ของ
อืมของทางแอมเวย์
Rich ของไทยแอมเวย์นะคะก็เป็นรุ่นหลานๆของ Rich กับเจ
ว้าว
นะคะเราก็มีความรู้สึกว่าโหเราตื่นเต้นมากเลยแล้วเรามีโอกาสได้เจอได้ถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามีเรื่องนึงค่ะที่ประทับใจ
ครับ
นะคะโหแทมลองคิดดูนะถ้าเรามีโอกาสได้ไป ถามเขาสักหนึ่งคำถามในใจเราก็คิดเฮ้ยเราจะถามอะไรเขาดีเราอยากรู้เรื่องอะไรที่สุดใช่ไหมคะอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็เลยแอบอยากรู้ว่าเฮ้ยเราก็ทราบว่าครอบครัว The Boss แล้วก็ Van Andel เนี่ยจริงๆเขาก็เป็นเจ้าของธุรกิจเนาะเป็นเจ้าของ Amway เป็นเจ้าของเครื่องบินเป็นเจ้าของ Five Star Hotel ก็เป็นครอบครัวที่ถือว่าแบบมั่งคั่งแล้วก็มั่งมีเราก็เลยอยากรู้ว่าลิชกับเจเนี่ยเขาสื่อสารอะไรกับรุ่นหลานๆนะคะ
ครับ อืม อืมเหมือนคุยอะไรสอนอะไร
เหมือนคุยอะไรสอนอะไรนะคะก็เลยไปถามนะคะคนนั้นเนี่ยเป็นหลานของเจ
ครับ
นะคะก็ชื่อคุณคริสเตียน
อืม
นะคะก็เลยถามว่าเนี่ยเราอยากรู้มากเลยแล้วปกติเนี่ยลิสกับเจเนี่ยมักจะบอกอะไรกับรุ่นลูกแล้วก็รุ่นหลาน
ครับ
นะคะคุณคริสเตียนเขาก็บอกว่า ทุกคริสต์มาสหรือบางที Thanksgiving เนี่ยก็จะรวมตัวกันกินข้าวของสองครอบครัว
อืม
นะคะแล้วก็ลิสเนี่ยมักจะพูดเสมอเลยว่าวันนี้ครอบครัว The Boss แล้วก็ Van Andel เนี่ยเป็นหนี้บุญคุณนักธุรกิจแอมเวย์ทั่วโลก
ว้าว
เพราะฉะนั้นนะคะเนี่ยเราทุกคนในฐานะ The Boss และ Van Andel ต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะสนับสนุนนะคะให้นักธุรกิจเนี่ยสามารถทำธุรกิจและบรรลุความฝันอย่างที่พวกเขาต้องการได้
โอ้โห
พี่ฟังพี่แบบตอนนั้นร้องไห้เลย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันควรกลับกันหรือเปล่าในใจตอนนั้นเพราะเรารู้สึกว่าทุกวันนี้เรามีชีวิตที่ดีได้เป็นเพราะว่าโอกาสที่เขาสร้างขึ้นมา
อืม
ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่รู้สึกว่า ไม่ใช่เราได้แค่ได้ฟังมาแต่เราได้ยินกับหู
ครับ โอ้โห
ก็เลยรู้สึกประทับใจเรื่องนี้
ใช่ ขนลุกเลยดีมากโอ้ดีมากโอ้โหแล้วเพราะมันคือโอกาสสำคัญนะทั้ง
ค่ะ
Thanksgiving แล้วก็คริสต์มาสของที่นู่นนะครับโอ้โหเยี่ยมเลยมาถึงคำถามที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ครับผมว่าเฮ้ยแล้วทำ
ใช่
Amway เนี่ยตอบโจทย์ชีวิตของพี่พิชายังไงบ้างเป็น
ค่ะ
Better Formula ของพี่พิชาเลือกมา3แผ่นป้ายจากตรงนี้ครับผม
จากข้างหลังเหรอ
ใช่ครับยังไงครับเล่าให้กับเพื่อนๆฟังหน่อยครับ
ก็อันแรกเลย
Freedom
Freedom ใช่รู้สึกว่า ถ้าไม่ได้มีเรื่องเนี้ยก็อาจจะไม่ได้ทำธุรกิจ Amway
อืม
พี่รู้สึกว่า Amway เป็นธุรกิจที่ให้อิสระเรา
ครับ
ทั้งทางความคิดแล้วก็การกระทำถูกไหมแล้วก็ไม่มีใครบังคับให้เราทำหรือไม่ทำอะไร
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราทำจริงๆเหมือนวิดีโอที่แปลตอนต้นเลย
อืม
ให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ทำงานและบรรลุเป้าหมาย
ครับ
ในแบบที่เราใส่ความพยายามลงไปเพราะฉะนั้นมันให้อิสรภาพเราเต็มที่เราอยากได้เท่าไหร่เราใส่แรงไปเท่านั้น
อืม ครับ
ที่สำคัญที่ชอบก็คือเรามีอิสรภาพที่จะทำงานกับใครก็ได้
อืมอันนี้ดีมาก
เราชอบใครเรารักใครเราอยากส่งต่อโอกาสที่ดีให้ใคร
อืม ครับ
เรามีอิสรภาพที่จะทำเรื่องนั้น
อืม
อันนี้ก็คือเรื่องแรกที่ชอบ
Freedom ครับผม
นะคะ
อันที่สองครับ
อันที่สองนี่เลย
Fun
ใช่รู้สึกว่าถ้าเราไม่มีความสนุกในการทำอะไรเนี่ยเราทำมันได้ไม่ยาว
อืม
ใช่ไหมอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าความสนุกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราคิดว่ามันสนุกเนี่ยสนุกยังไง
ครับ
เพราะทุกคนอาจจะคิดว่าความสนุกคือเล่นเกมสนุกดูหนังสนุกปาร์ตี้สนุกแต่พี่รู้สึกว่าความสนุกมันเป็นเรื่องราวของทัศนคติ
อืม อืมครับ
อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคนที่มีทัศนคติที่ด้านบวกต่อชีวิตอะต่อให้เราเจอความปัญหาเจอความท้าทายนะหรือว่าเจอความเรียบง่ายมากๆเลยเราจะหาความสนุก
อืม
ในเรื่องเรื่องนั้นเจอแต่ถ้าเราเป็นคนที่คิดลบต่อชีวิตอะพี่รู้สึกว่าต่อให้เราเจอเรื่องที่เหมือนจะดี
ครับ อืม
ถูกไหมเหมือนจะมันทำให้สนุกได้นะ
ครับ
เราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่าย
อืม
เฮ้ยเราได้พัฒนาตัวเอง
ครับ
อะไรเงี้ยต่อให้เราเริ่มต้นทำธุรกิจแรกๆเนี่ยเรายังไม่เก่งอยู่ละ
อืม
ถูกไหมเราก็ส่วนคนส่วนใหญ่ทำแล้วผลลัพธ์ได้ไม่ดีเนี่ยอาจจะน้อยแต่พี่รู้สึกสนุก
ครับ อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเรื่องให้เราต้องกลับไปเรียนรู้เพิ่ม
อืม
กลับไปพัฒนาตัวเองเพิ่ม
ครับเหมือนเกม
เหมือนเกม
ที่เราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ใช่เพราะนั้นถ้าเราไม่เจออุปสรรคปัญหาเราก็ไม่เติบโตอ่ะ
อืม
คือถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้พี่รู้สึกว่าเราจะทำธุรกิจนี้บนทัศนคติที่ทำไปด้วยแล้วก็สนุกในการเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปกับมัน
โอ้ดีมากครับผม
และอันสุดท้ายอันนี้เรื่องใหญ่เลย
ครับ
fulfillment
อืมความสุขที่เติมเต็ม
ความ ใช่ครับก็เรื่องนี้ที่เลือกมาเพราะรู้สึกว่ามันมีหลายมิติมากๆหลังจากทำธุรกิจนี้แล้วก็เรารู้สึกว่าเราได้รับ
อืม
อย่างแรกอาจจะเป็นในเรื่องของอาชีพอะแทม
ครับ
เรารู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่ เรามีเป้าหมายในการทำงาน
อืม
แล้วรู้สึกว่ามันเป็นงานที่สามารถส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนได้เรารู้สึกว่ามันเติมเต็มเรามากๆอันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของอาชีพนะคะมีเป้าหมายเติมเต็มความรู้สึกได้ส่งต่อได้นะคะแล้วก็น่าจะเป็นในเรื่องของ
ครับ
financial เนาะเรื่องการเงิน <laughs> อันนี้สำคัญ
อืมครับ เติมเต็มมาก
เติมเต็มมากก็รู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นตามลำดับความสำเร็จของเราที่เพิ่มมากขึ้นก็เริ่มแบบมีรถในฝันเริ่มมีบ้านในฝันอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามันถูกเติมเต็มเข้ามา
ครับ อืม ครับ อืม
ในช่วงที่แต่ละช่วงที่เราเติบโต
ครับ
นะคะแล้วก็สำคัญมากๆอีกเรื่องนึงที่รู้สึกได้เลยก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของ relationship ความสัมพันธ์
อื
ในเรื่องของครอบครัว
ม ครับ
ที่รู้สึกว่าทำธุรกิจนี้แล้วพอเรามีเวลา เราก็สามารถใช้เวลากับคนที่เรารักได้
ว้าวโอ้โหเรียกได้ว่า3อย่าง Fun Freedom แล้วก็ Fulfillment
ใช่ครับ
โอ้โหดีมากซึ่งจริงๆทำมองว่าค่อนข้างครบทุกมิติมากเลยนะที่
รู้สึกว่าได้จากธุรกิจนี้มากๆในทุกๆมิติจริงๆ
อ๋อใช่ครับโอ้โหดีมากดีพูดถึงเนี่ยแน่นอนตามรายการของเราคือ BetterMaker Podcast แล้ว Secret of Better ของพี่พิชาคืออะไรในการที่แบบว่าฉันจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นไอ้ Secret อันเนี้ยที่อยากจะฝากให้กับเพื่อนๆที่ฟังอยู่คืออะไรครับ
จริงๆน่าจะเป็นเรื่องของทัศนคติบวกแล้วก็ความเชื่อมั่นในตัวเอง
อืม ครับ
พี่รู้สึกว่า ต่อให้คนทั้งโลกเชื่อว่าเราทำได้แต่เราไม่เชื่อว่าเราทำได้ เราก็จะทำมันไม่ได้หรอก
อืม
แต่ต่อให้คนทั้งโลกไม่เชื่อว่าเราทำได้ แต่ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เราฝึกได้เราพัฒนาได้เราก็จะทำมันได้
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้พี่ว่าสำคัญ
โอ้โหสุดยอดนะครับเรียกได้ว่าวันนี้เทมรู้สึกว่าใจฟูมากๆ fulfill สุดๆแต่ยังไม่จบนะครับวันนี้ใครอยากรู้ว่า shake ยังไงให้อร่อยให้ฟินเนี่ยพี่ชาเขาทำยังไงเดี๋ยวไปดูช่วง Master Shake กันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
โอเคนะครับมาถึง Master Shake กันแล้วนี่
ว้าวตื่นเต้นมาก
วันนี้เราจะได้มาแกะสูตรว่าพี่พิชาเขาชงบอดี้คียังไงให้มันอร่อยให้แซ่บครับผม
จริงๆถ้าชงอร่อยนะคะต้องมีคนชงให้กิน
นะครับไหนครับสูตรพี่พิชาเป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวจัดให้น้องแทมเป็นพิเศษเลยวันนี้
ได้เลยครับผม
โอเคนะคะก็ก่อนอื่นเลยนะคะใส่น้ำลงไปก่อน
ประมาณสักกี่ ml ครับ
จริงๆประมาณสัก400นะคะกำลังดี โอเค
400
แล้วก็สูตรที่พี่ชอบมากเลยก็คือนี่
ครับ
วันนี้เรามีชื่อสูตรไหมนะ นี่สงสัยวันนี้เราจะใส่ชื่อสูตรคือ
คือ
Double Caf
Double Cap
Double Caffeine นะ
Double Cap หมูเฮ้ย
เฮ้ย
Cap คาเฟอีน
แคปคาเฟอีนนะคะ
โอเคได้ครับ ก็คือบอดี้คีกาแฟ1ซอง
ใช่แล้วลงไปเลยตืดๆแต่ว่าก่อนใส่กาแฟนะคะเราก็จะใส่โปรตีนเข้าไป1ช้อน
ครับผม ครับผม
เติมโปรตีนเพิ่ม
โอเค
Double Caffeine ของเรา
ครับผม
คือสำหรับคนที่รู้สึกว่าอาจจะชอบแบบความหอม
ครับ
ของกาแฟตัวพี่ก็จะเลือกเป็น
อืม
freeze dry
อ
เพราะว่าเป็นคืนที่ไม่ชอบทานกาแฟเปรี้ยว
ม ครับ
แล้ว freeze dry เนี่ยเขาจะมีความแบบไม่เปรี้ยวแล้วก็หอมๆแล้วก็ละลายน้ำง่ายด้วยนะคะก็ใส่ประมาณ1 ช้อนเบาๆใช
อืม อืม อ๋อเราไม่ต้องใส่น้ำร้อนก็ได้คือสามารถชงพร้อมกันได้เลย
่ใช่ โรยไปเพื่อความ
สามารถซื้อได้ในช็อปเลยอันนี้นะครับผม
ใช่แล้ว
โอเค
แล้วก็ใส่น้ำแข็งไว้นิดนึงเพื่อความสดชื่น
ครับผม โอเคนะครับ
ประมาณนี้
อ่า
ได้ แล้วเราก็จะเขย่าให้เข้ากัน
ครับผม
ทีนี้ต้องขอพลังก้างแขน
ได้ครับผม
ใส่เช็ค
ต้อง make sure แบบว่าปิดให้แน่นนะครับเพราะไม่ใช่
ต้องแบบเต้นไหม มันถึงจะอร่อย
เพราะว่า ไม่งั้นก็คือวันไหนรีบๆนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ
ก็ ใช่แล้ว
อ่า โอเคครับผม อุ้ยหอมกาแฟมาก
มันหอมกาแฟมากใช่ทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันละกันเดี๋ยวเอาให้น้องแทม
หอมกาแฟมาก ได้ครับ เรามาชนแก้วหน่อยครับพี่
โอเคอ้าวชนหมดแก้วหมดหรือเปล่าไม่หมด
ติ้ง หมดแก้ว อืม
ทานง่ายไหม
อร่อยโอ้หอมดำ
มันจะหอมหอม
หอมกาแฟมาก
ใช่
เฮ้ยผมเพิ่งเคยลองนะเนี่ย
ลื่นคอ
ไอตัวนี้แบบว่ามันแบบว่าละมุนมากในปาก่ครับ
ใช มันก็จะรู้สึกว่าแบบ ไม่ สำหรับคนที่รู้สึกว่าแบบอาจจะทานยากอะไรเงี้ยนี่ก็จะเป็นสูตรหนึ่งเลยเพราะว่าหนึ่ง
ครับ อืม
texture เขาไม่ได้เข้มข้นมากแล้วก็มีกลิ่นกาแฟที่หอมแล้วรู้สึกว่ามันทานง่าย
ครับ อืม จริงจริงดีมาก
มาครบเต็มแพ็กเกจ
ใช่ครับเป็นไงครับที่พี่อร่อยไหมครับ โอ้โหเขาบอกอร่อยมากเพราะอย่าลืมใครที่สมมติว่าใครสายกาแฟต้องไปลองเลยเมนู
โหชอบทุกคน ใช่ Double Caf
Double Caf นะครับ
Double Caf นะคะเพิ่งตั้งชื่อเมื่อกี้เลย
<laughs> โอเคนะครับโปรตีนบอดี้คีบวกโปรตีน 1 ช้อนแล้วก็กาแฟ1 ช้อน
โปรตีน 1 ช้อน 1 ช้อนชา
วันนี้ก็คือได้ทั้งความรู้แรงบันดาลใจนะครับรวมถึงได้สูตร
ค่ะ
Master Shake ไปอีก1สูตรนี่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่พิชามากๆเลยครับสนุกมากวันนี้นะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ กดแชร์
กด subscribe นะครับช่อง AmwayTH Official กันด้วยนะครับไว้เจอกันครับ
AmwayTH Official ค่ะ บ๊ายบายค่ะ